4 พิกัดจุดกางเต็นท์จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อากาศโคตรดี วิวโคตรสวย และค่ากางน่ารักเป็นมิตรสบายกระเป๋ามาก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ที่นี่หนาวเย็นตลอดครับ เพราะพื้นที่ปกคลุมไปด้วยป่า มีลานกางเต็นท์บนสนามหญ้า ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้จำนวนมาก ไปที่นี่จะมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆกันหลายที่เลยครับ ทั้งน้ำตกเหวทราย ภูค้อที่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือถ้าแบบเลยไปถนนลอยฟ้าลมเก่าภูหลวงนะ บอกเลยว่าวิวโคตรสวย ภูทับเบิกคลาสสิกมากครับที่นี่ ทะเลหมอกอลังการอย่าบอกใคร และหนาวเย็นตลอด ความฟินก็คือการกินหมูกระทะบนยอดดอยนี่แหละ หรือจะแบบข้าวโพดมันเผา ที่มีตรงหอวัดอุณหภูมินี่ก็โคตรดี แล้วที่นี่นะ กลางคืนชมดาวบนดินนี่โรแมนติกมาก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง นี่คือการกางเต็นท์นอนกลางทุ่งหญ้าที่ถูกขนานนามว่าสวรรค์หน้าเมืองไทยครับ แต่ของไทยเราเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจีนะ มีจุดให้ชมสัตว์ป่าแบบนี้ด้วย แล้วหมอกขาวๆกับพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าของที่นี่ คือเป้าหมายของการถ่ายภาพสวยๆของจริงครับ ไปรษณีย์ไทยเขาค้อตำนานเลยนะที่นี่ เชื่อว่าหลายคนไปกางที่นี่ตั้งแต่วัยรุ่น และปัจจุบันก็ยังไปกันอยู่ ส่วนหนึ่งคือความสะดวกของทุกสิ่งอย่าง และอีกส่วนคือวิวตรงนี้เป็นแอ่งกระทะครับ ในวันที่ลมนิ่งๆนะ หมอกขาวๆฟูๆ จะดูนุ่มๆน่ากระโดดลงไปเล่นมากๆ ใครมีที่ไหนแนะนำอีกก็เม้นบอกเราหน่อยแล้วกันครับ